สวัสดีครับ อยู่กับ HACK SPEED นะครับ วันนี้เรามาให้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้ทำคลิปสอนนะครับ เอ่อ เราจะให้ดูรอยปากกา ปากกามาร์กน็อตแบบนี้ แบบนี้ เวลาเราไปทำรถจะมีหลายๆร้านนะครับ ใช้ปากกามาร์กแบบนี้นะ ปากกามาร์กแบบนี้ มันมีประโยชน์อะไร มันช่วยอะไรกับผู้ใช้อย่างเรานะครับ และมันช่วยอะไรกับผู้ที่เป็นคนทำรถให้เราและมาร์กน็อตไว้แบบนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับ คนที่ทำรถให้เราเขาจะเป็นการ recheck ว่าเขาน็อตขันน็อตตัวนี้แล้วนะ ตามค่าปอนด์มาตรฐานนะครับ ส่วนมากร้านใหญ่ๆที่ได้มาตรฐาน เขาจะใช้ เขาจะใช้ประแจปอนด์ในการไขนะครับ ไขเสร็จเขาจะ mark ไว้แบบนี้ อีกอย่างเป็นการเช็ครับประกันของทางร้านด้วยนะครับ ตราบใดที่รอย mark ยังไม่เคลื่อน แสดงว่าลูกค้ายังไม่ได้เอารถไปทำการไขน็อตตัวนี้ออก ก็อาจจะยังรับประกันการ service นั้นๆอยู่นะครับ ส่วนสำหรับผู้ใช้สำหรับผู้ใช้ ก็คือจะมีประโยชน์ก็คือหนึ่งเลย เวลาเราขับรถเราได้เช็คได้ เผื่อเราไปออกทริปหรือว่าไปไหนไกลๆนะครับ เราจะได้เช็คได้ว่าน็อตเรามันยังไม่คลายนะ น็อตเรามันยังอยู่ในสภาพที่ดีนะ สองเลย คุณจะรับรู้ได้เลยว่าร้านที่คุณไปทำมีมาตรฐานเพียงใดนะครับ อ่า ส่วนคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆแค่นี้นะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาให้ความรู้กันใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ